เออ
เอ้ย
พระจันทร์อีกอย่างเรียกว่าอะไรใช่ปะวะ ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ที่ผู้หญิงชอบกิน
ขอโทษนะฉันชอบกินทุกอย่างอะยากไปป่ะ สวัสดีค่ะไซซีค่ะ
สวัสดีครับปอนครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็อยู่ที่กองรักวุ่นวายเจ้าชายกบหรือว่า Frog Prince นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเกมให้น้องไซซีกับน้องปอนเล่นนะคะ เป็นเกมใบ้คำแบ่งกันคนละห้าคำนะคะ มีทั้งหมดสิบคำนะคะ หมวดก็จะเหลือหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคู่สุดท้ายที่ได้เล่นในวันนี้นะคะ เราจะไม่จับเวลา เวลาจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคู่ไหนใช้เวลามากที่สุดคู่นั้นจะแพ้ และเราก็จะวกกลับมาลงโทษใหม่ในรอบหน้า
โดนแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่โดน
จริงป่ะ
อ่ะ มาเอาบัคคำใบ้ได้เลยค่ะ เป็นหมวดผลไม้นะคะวันนี้
หนู
อ่ะซึ่ง
เฮ้ย
ทำไง
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
ออกเสียงแรกอ่ะ
อ๋อ
โห
พูดได้นะ
โอเอเอเอ
เด็ก <laughs> มาละ
เอ่อแม่แล้วก็มี
ผลไม้
ลูก
อ่ะ มีคำว่าลูก ผลไม้อะไร
ลูกไหน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่า
ไอ้ทำไมเก่ง
โอ้โหแน่นอนครับวันนี้
ต่อไปอะไรอ่ะเอ่อมีขน
ฟิต
มีขน หงโฉขนเยอะๆเลยสีแดง
วีวี ขนเยอะสีแดงเหรอ
ขนเยอะสีแดง
ขนเยอะสี
เนื้อสีขาวๆเป็นมีมีกระป๋องด้วยเออ
เงาะ
ถูกต้อง
<laughs> อุ้ยเร็วเร็ว
หูยากมาก
เร็วอยู่
ผ่านไม่ได้ใช่ไหม
ผ่านไม่ได้ค่ะ
เออ
เอ้ย
พระจันทร์อีกอย่างเรียกว่าอะไรใช่ปะวะ ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ นกนกอะไรที่แบบว่า ที่แบบเป็นนกแบบใหญ่ๆที่แบบเป็นนกที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอ่ะบอกว่า
อินซี
เออ
มีคำว่าอิน
เออแล้วก็ต่อไปเออ แบกปืนโบกปืนโบกตึก
ทหาร
เออ
มีทะ
อินทะเออแล้วก็
อินทะ
สูงสูง
อินทะเขา อินทะอะไร
<laughs> ที่อยู่ริมเขาเรียกอะไรริมเขาบอกว่าเดี๋ยวลงมาตายอ่ะ
อินทผา
เออ มีคำว่าอินทผา
แล้วก็นี่
อินทผลัม
ใช่
<laughs> คืออะไรวะเฮ้ยเอาสองอันคืออะไรวะ
ยากมาก ง่ายมากพิงกัวเอ่อสโนไวท์
แอปเปิล
ถูกต้อง
เออ เปรี้ยวๆมีเม็ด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 
กิวี
เปรี้ยวๆไม่ใช่สีเหลืองๆมีเม็ดเยอะๆสีดำๆเหลืองๆจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
มะนาว ฮะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
อะไรวะ
วันศุกร์แล้วแหละ
เสา
มีคำว่าเสา
เออแล้วก็โอ้โหอร่อยมากมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบเวลาชิมต้องมีเออ
เสา เสาวรส อ่า
ต้อง
หมดแล้วหมดเร็วอยู่ ที่ผู้หญิงชอบกิน
ขอโทษนะฉันชอบกินทุกอย่างอ่ะยากไปป่ะ
สีแดง
เชอร์รี่สตรอเบอรี่
เออ อะไรกินกับข้าวเหนียวอร่อยอ่ะ
มะม่วง
อ่า
เก่งเก่ง
เฮ้ย
เป็นเพื่อนมาไอ้เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรเดีย ไอ้อะสีม่วงๆอ่ะ
มังคุด
เอ้ย
มันถูกได้ยังไงวะเนี่ย
โหมีหนามเยอะเลย
ทุเรียน
เอ้ย ไอ้เหี้ยอันนี้ยังวะ
อะไรปอเร็ว
อะไรอ่ะอะไรลอยแก้ว
สละ
โอ้
โอ้ยไงโอ้โหใบเก่งอ่ะ
ไม่ใช่
เอาจริง
ไม่ได้ ฉันน่ะเก่งแค่ไม่ได้ไปเก่งเลยเว้ย
ไอ้ครั้งนี้แชมป์ครั้งนี้แชมป์ยังไงก็แชมป์แล้วแหละจริง
เอออันนี้อันนี้อันนี้รู้สึกว่าสบายใจ
เร็วจริง เร็วจริงอากาศดีด้วย
ได้อยู่
มีอะไรมีอะไรอยากจะขิงกับคู่อื่นที่ผ่านมาไหมคะคิดว่าคู่เราจะชนะไหม
หนูเก่ง
ปอนมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีครับชนะ
ใบเก่งใบเก่งไหมอาจจะเป็นเพราะที่เราใบหรือเปล่า
ได้ไปเก่งครับไปเก่ง ใช่เราเราใบกี่ดอกเราใบเร็วด้วยครับ
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
เร็วมาก
โอเค